นี่แหละครับ
โอ้นอน
ลูกเป็นผู้ใหญ่
มองไม่เห็นต้องพูดดังๆ
นอนอ้าปากเลยเนาะ
ลูกเป็น
พระมาพระมา
มีที่ต้องร้อยก็ได้ลูกจำนำหมดลูกูยึดหมด
พระมาเยี่ยม มาด
หลวงพ่อพูดดังๆ
อันนี้ก็ดังแค่นี้โยม
ถ้าจะไม่ค่อยได้ยินนะต้องดัง
พระมาได้ยินหรือยัง
ยายก้าเดินมาได้เปล่า
ไม่ได้
ได้ไหม
อย่า
โอ้
ไม่เป็นไรแต่น้อง
แล้วว่าข้าวมากิน
ฮะ
ยายก้า
นอนพุทโธบ้างไหม ได้นอนพุทโธบ้างไหม
อะไร
พุทโธบ้างไหมนอนเนี่ยหัดพุทโธบ้างสิ ให้โยมตาพุทโธ พุทโธพระพุทธเจ้านะแปลว่าพุทโธ
อะไร
พุทโธความหมายคือระลึกถึงพระพุทธเจ้าให้หัดพุทโธไว้นะ
ตาดูเยอะหน่อย
ฮะ พูดดังๆสิ ไม่ได้ยิน
ตาก็ยืมลอย
ตาขอยืม100 ได้ ให้พุทโธก่อน เอา
ใครเนี่ย
พระ
โอ้ผมนอนแล้วลุกขึ้นไม่ได้เลยครับ
โอ้ อ๋อนอนลุกขึ้นไม่ได้
ไม่เอาแล้วครับไม่เอาแล้วครับ
อ๋อไม่เอาแล้วเหรอ
ครับครับครับไม่เอาไม่เอาไม่เอา
<laughs> เอาเก้าอี้มา เอาตัวเตี้ยมา
ผมไม่มี ติดตัว <laughs> ไม่มีติดตัวเรื่องบาทก็ไม่มี
ไม่มีเงินติดตัวสักบาทโอ้โห
ก็ไปไหนไม่ได้
ไปไหนไม่ได้
ท่านนอนแล้วสงบไม่ได้ลุกไม่ขึ้นหรอก
ท่านเจ้าคุณครับ
<laughs> นอนแล้วลุกไม่ขึ้น
ประวัติเนี่ยไม่ได้คนจนนะลูกเป็นผู้ใหญ่บ้านหมด
โอ้ว่าใคร
แต่ลูกก็ตายหมดแล้วเลย
ร่างมัน
ก็เลย
โดนบ้านมันเที่ย
ใหญ่บ้านเนี้ยดูแล
ฮะ
10 ปีทงมากเลย โง่ขึ้นมาที่แบบนอนเนี่ยครับ คนจะกลึงมือขึ้น
อ๋อตอนนี้ตามองไม่เห็นใช่ไหม
ครับ
ตาไม่เห็น
ไว้เห็น
มีแต่หูได้ยิน
ตาก็ฟาง
อ๋อฟัง
จะบอกคุณอยู่วันไหนครับ
อยู่วัดพระพุทธแสงธรรม
อ่ะ
สระบุรีวัดพระพุทธแสงธรรม
โอ้โห
นี่กลับมืดแน่วันนี้
มากาจัด
มาไกลเมื่อกี้ไกลไปถึงนู่นเลย
ครับครับครับ
สังขะไปขึ้นไป
ครับ
ทองผาภูมิไป อำเภอไปเรื่อยๆตอนนี้อำเภออะไรอยู่เนี่ย
93อายุ
อำเภอสองพี่น้องตอนนี้อยู่สองพี่น้อง
ย่าง93
อ๋อนี่93 ย่างแต่สติยังดีอยู่เพียงแต่เดินไม่ได้
ครับ เดินไม่ได้เดินไม่นั่งไม่ได้
มาบ่นว่าไม่มีเงินสักบาทเลย ขอเงินสัก100เถอะพอเห็นพระบอกไม่เอาแล้ว
ครับ
<laughs> มีอย่างนี้ด้วยนะน่ารักอย่างนี้เลยนะ
ครับ
เคยบวชไหม
เคย
เคยเหรอ
ครับ
บวชนานไหม บวชนานไหม
มัน เข้าตาทอกสติ
โอ้เข้าพรรษาสองได้สึกยังสวดอะไรได้บ้างสวดอะไรได้บ้าง
ได้ ได้ทำสติชัน
โอ้นักธรรมชั้นตรี
ครับ
และ ท่องอะไรได้บ้างตอนนี้ยังจำอะไรได้บ้างอิติปิโสได้ไหม
หลายเลยทีเดียว
ไหนลองท่องดูอิติปิโส ภควา
มา ต้อง
ท่องได้ไหม ท่องได้ลองท่องหน่อยระลึกถึงพระพุทธคุณหน่อยเอา
อิปิโสภควาสัมมาสัมพุทโธวิชาจนะสัมปันโนโตกโตโลกวิโตอนุตตโรปุญญธรรมตาเทโรนุตานังพุทโธภควาติ
เก่งมากต่อไปสวากขาโตต่ออีกสวากขาโตภควตาธัมโมท่องเร็ว สวากขาโตต่อ
ผมนอนผมก็ใช้เนี่ย
ฮะ
ผมเวลานอนผมก็
โอ้ดี
ใช้ท่อนเดียวอะ
อ้าว ไม่เอาพระสงฆ์เลยเหรอ พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ไปไหนสงฆ์
ต้องสวดต้องว่าเลย
อ๋อสวะ
ว่าก็ค่อยว่าจิตวิโต
อ๋อแล้วสวากขาโตไปไหน
ครับ
สวากขาโตไปไหน
แล้ว จำอยู่นะจำวัดเนี่ย
ก็ถามแล้วเมื่อกี้ไปสระบุรี
พูดแต่ว่าเย็นเนี่ยจะจำวัดละ
อ๋อกลับสระบุรีเลย
โอ้มีรถมาใช่ไหมครับ
มีรถมา
โอ้
ตกลงท่องแค่อิติปิโสไม่เอาสวากขาโตเหรอ
ไม่ได้ท่องต่อ
เอาแต่พุทธคุณนางโอ้ธรรมคุณนางนี่เจอสองคนแล้วมาจังหวัดกาญนี้เอาแต่พระพุทธไม่เอาพระธรรมพระสงฆ์แล้วเดี๋ยวนี้ ต้องให้ครบองค์สาม สวากขาโตภควตาธัมโม สันทิฏฐิโกอากาลิโก
นาว่าก็วาดอะไรท่องเปี้ย
เปี้ยเลยเอามาอะไรจำได้มาเลยมาเล่ากันหน่อย
คนมา ก็ชักลืมแล้วปันนี้
ฮะ
บริสุทธิ์ปันนั้นก็ลืมมาตั้งสวดเอง
ทำที่
พระสอบ ประสอบกัน18 องค์
นี่นักธรรมชั้นตรี้
ได ผมพระใหม่
เด้อ
กับพระเก่าองค์ ผมเรียนอยู่เคยเรียกว่าวัด
เอา เทป วิทยุมา
หลวงพ่อ วัดหลวงพ่อโหนง วัดอัมพวัน
เอาวิทยุมา
ประสบวัดสมบินอง
เดี๋ยวจะให้
ไม่รู้ขี่วัดตะขี่วัดสอบ
นี่ถ้าพูดเรื่องวัดนี่ไปเลยนะจิตเขาอยู่กับวัดเลยนะ เนี่ย แต่ว่ามีพื้นฐานเก่าเยอะเลย
ฉันอาหาร
เอาสายมาด้วยนะ
อะไรกิน
เดี๋ยวจะให้ฟังมีการสวดมนต์ทำวัด
ฉันกัน
เช้าทำวัดเย็นแปลและมีพระเทศอยู่ข้างในนี้100 ชั่วโมง เอาไหม
แล้วรถอยู่ที่ไหนล่ะครับ
ฮะ
รถ
รถอยู่นี่แหละอยู่ใกล้ๆเนี่ย เอานะเดี๋ยวเปิดให้ฟังก่อนดูนะ
ลุกไปข้าวนอนอยู่สบาย ลุกไม่ได้
ไม่เป็นไรลุกไม่ได้ก็นอน นอน
ถ้านอนนั่งถึงเพลง ลุกไม่ได้ ถ้านั่งได้นั่งได้
นั่งได้เหรอ
ได้ แต่ถ้านอนหลังถึงเพลงลุกขึ้นไม่ได้
อ๋อถ้านอนหลังถึงพื้นแล้ว ลุกขึ้นไม่ได้
เดี๋ยวนี้ต้องมีคนดึงมือ
อ๋อต้องดึง
โย โส ภะคะวา
ฟังได้
อะระหังสัมมาสัมพุทโธ
ได้ยินไหม
ได้ยิน
อะไรนี่
โต เยนะภะคะวะตาธัมโม
เสียงอะไร
สุปฏิปันโน ยาสะภะคะวะโต สาวกสังโฆ
ท่องได้ไหม
ธัมมยังภะคะวันตังสัทธัมมังสัสสังฆัง อิเม หิส
ถือ
กาเร
ครับ
หิยะถาระหะ อาโรปิเต หิอภิปูชยามา
อ๋อ
วิทยุ
เสียอาจารย์เลย
ใช่
ตุโน ภันเตภะคะว
แต่พี่เองนั่น
ใช่เสียงนี่เลย
าสุจิระป
<laughs>
รินิพุตโต
จำเสียงได้เหรอ
ได้
เก่ง
มาชนะตานุกัมปมานาสา
เสียงหลวงพี่เหรอบอกใช่
อิเมสกาเรตุข
เพราะไหม
บวชมานานแล้วที่ครับ
บวชมา37 ปีผ่านมาแล้ว
โอ้โห เนี่ยอายุก็ตั้ง50-60 แล้วเนี่ย
จะ 60แล้ว
โอ้โห
จะ60แล้วขึ้น
เป็นอาจารย์เปล่า
เลข 6 เป็นเจ้าคณะจังหวัด
โอ้โห เป็นขนาดนั้นเลย
ขนาดนี้เลย <laughs> เจ้าคณะจังหวัดสระบุรีคณะสงฆ์ธรรมยุต
เป็นพระอรหันต์ ดับเพลิง
เราไปเดิน
เพราะไหนจะปิดก่อนปุ๊บ ต่อไปเดี๋ยวเปิด
ครับ
ไม่เหงาเลยนะทีนี้ เดี๋ยวจะให้ไว้เลยเก็บไว้ เอาที่เสียบไฟมา
<laughs>
เอาที่เสียบไฟ ไปอธิบายโยมเข้าไปเวลา จะลุกขึ้นนั่งไหม หรือว่าจะนอนงี้ดีกว่า
บอกว่าเรื่อ
นอนดีแล้ว
ง
เมื่อกี้คิดยังไงขอเงิน100เจอหน้ากันเนี่ย
โอ้ตรงเรื่องมือทันทีโอ้โหนี่บัด
ฮะ
โอ้ยังมือ
มีโอวัลตินกินไหมโอวัลตินมีน้ำโอวัลติน มีขนมอร่อยเลยเอามาเอาขนมนู้นมาขนมมา จะได้กินของอร่อย เอาโอวัลตินมาด้วยโอวัลตินมาโอวัลติน เอามาเป็นแพ็คเลยโอวัลติน เวลากินนอนกินหรือนั่งกิน
นั่งครับ
นั่งกินโอ้
นั่งแล้วก็มองดู
อ๋อหมอนเอาลองทำดูมา
ข้างล่าง
เอามาใครเคยปฏิบัติมาให้นั่งขึ้น
เขาก็อิง
นั่งพิงหมอน นั่งพิงหมอนไป
โอ้เป็นเจ้าคณะจังหวัด
ตารวยตารวยลุกขึ้นได้เปล่า
เอาค่อยๆค่อยๆอย่าให้พลาดนะหัวตกฟาดเลยนะไม่ได้
โอเค
เด็กกับไปเช่
อีกใช่ไหม
ใช่ใช่เดี๋ยวก็มา ไม่รู้จังหวะเดี๋ยวก็ ก้านคอใช่หรอก
ได้ยังตารวยดังได้ยัง นะให้ดีนะให้ดี
ปล่อย
เขาเอาของมาแจกเยอะแยะเลย
เขาที่ไหนออกพระ
พระ
แต่ท่านเจ้าคุณ
เอาแกะ
ไม่ล้มเลยใช่ป่ะตารวยไม่ล้มเลยใช่ป่ะ
หนุนด้วยดี เอาแกะ
ตารวยนู่น
เอานมเค้กให้ลูกหนึ่งกินเจาะเลยเจาะ
ต้องขายราคานะ
เอาหยิบ
เข้าเป็นคนใจบุญ
เอาเข้าอีกแล้วเข้าอีกแล้ว เข้าอีกแล้ว
พระ
เดี๋ยวก็เปรี้ยงเขาล็อกเขาเนี่ย
อ่ะตารวยเขาให้ขนมนี่
ระวังอย่าไปบีบเยอะ
และนี่ขนม เขาให้กินเลย
เขาอีกแล้วเขาอีกแล้ว
ไม่เข้าใจพูดไปเรื่อย
เอาไปหมดหน้าที่แล้ว ห่างวัดไอ้นี่เขาอยู่เรื่อยเรียก เดี๋ยวก็เปรี้ยงเขาล็อก อร่อยนี่เอากิน อะปะถือเค้กกล้วยหอมอร่อยมากกินก่อนนี่กินข้างบนกินข้างบน
ไม่เห็นค่ะ
ต้องโบ้เข้าดังๆไม่ค่อยได้ยิน
เค้ก มันมีกระดาษห่อเอ้ยอย่าไปกินกระดาษนะมีกระดาษห่อ มีกระดาษห่ออย่าไปกินกระดาษนะ นะกินเนื้อก่อนโอ้กระดาษอย่าไปกิน
ไปแล้ว
อ้าวเดี๋ยวลองดูว่าเดี๋ยวเขาจะคายอย่างเงี้ยกระดาษ
หลวงพ่อเอาคนนู้นมาด้วยปะคะแฟนภรรยาเขานะ
ไม่เป็นไรแค่นี้ก็เหนื่อยแล้ว เดี๋ยวกระดาษจะคายไหม
คนนู้นยังฟังรู้เรื่องมองเห็นแต่
ว่าเรากินไม่เก่ง
คือกินไม่ได้
คายไหมกระดาษ
ไม่ติด
ไม่รู้เหรอ
ไม่ติดไม่ติด
อ๋อ
ไม่ได้กินขนมปัง
ไม่ติดคอ
ไม่ติด
เอาก็ เอานิดเดียวพอไม่เป็นไรเพราะเป็นกระใส โอ้เรานึกว่าเขาจะคายนะเนี่ย ไม่ติดไม่ติดเนาะไม่ติดก็ให้ลื่นไปแล้วกันโยม โอ้90เท่าไหร่นะ90เท่าไหร่
อายุใช่ไหม
ใช่ใช่
3
3ความจำดีมาก
ดี เขียนคือสวยมากเลยอ่ะ
สอบนักธรรมตรี
93
93
พูดผมไม่ค่อยได้ยินหรอก
เออเนี่ยลูกเขา ให้กินมากเลยเนี่ย
ไหน ไหนลูก
ที่แน่เลยตายเนี่ยคนเดียวเนี่ย
ผ่านหมดชีวิต
เหรอ
หุงข้าวเช็ดอะไรก็อะไรทำ
แล้วยายนุก็
เป็นแม่เป็นภรรยาเป็นแม่
นี่นั่นก็ต้องคานใช่ไหม
ต่อต้องป้อน
เข้าคลาสไปจากนี้เนี่ยตอนเช้าเลยนี่
พอแล้วเหรอขนม อร่อย
ครับ
เมื่อกี้เคี้ยวกระดาษไปเลยนะเก่งจังเลย
มัน
เรานึกว่าจะคายเมื่อกี้ แต่นานๆครั้งอย่าไปทำบ่อย
เคี้ยวกระดาษก็รู้สึกเลยครับ
รู้สึกเหรอโอ้โหเมื่อกี้ไม่รู้สึกเลย
เร็ว
<laughs> เอาไว้เถอะ ยังไงก็93แล้ว <laughs> เอา
ครับ
เดี๋ยวไปด้วยนะ หัดพุทโธนะ
ครับ
พุทโธ
โธธัมโมสังโฆ
นั่นแหละ เอาคอแห้งกินโอนตินก่อนโอนตินมีไว้ลังหนึ่งเลยนะ เอาไว้ลังหนึ่งเอานี่หลอด
ครับ
เอาถือหลอดไว้
ครับครับ
เอาไป ดูดก่อนดูดก่อน ขาบวมหน่อยหนึ่ง
ดูได้เลยเนี่ย
ฮะดูได้เลย ดูได้เลยตามองไม่เห็น
ไม่เห็นไม่เห็น
โอ้เข้มข้นไหม
กับข้าวก็ใช้มือคำเอาแล้วก็หยิบ เขาก็จำได้อะ
มัน
นี่ยังไม่หมดเลย
<laughs>
<laughs> ถูกใจถูกใจ นานๆได้หัวเราะงี้บ้าง
คุยดีนะใครมาให้อะไรแล้วก็ให้พร ให้พรดีเลยอะ
นี่มาด้วยกันทั้งหมด
หมดตะลุยเห็นเปล่า
มองเห็นไหม
เห็นไหม เห็นลางๆเขาใส่สีขาวมาทางนั้นเลย
เห็นลางๆเงา
เห็นลาง
แล้วก็หลวงพ่อ
ๆ พูดเป็นแล้ว นึกว่าจะโดนกันแล้วว่าเข้ามาก็เปรี้ยงเขาแล้วเข้ามา
หลวงตาจะไอ้แม่ ลุงจะ
หลวงตาใช่แล้วเขาจะเรียกลุงเป็นหลวงตาใช่แล้วดู
ร้อยหนึ่งไปทำอะไร
ไม่ใช่
นี่ขนม จะอร่อยนะชอบนะ
อร่อยน่าดู
อร่อยน่าดูเลย นี่มีอีกถุงหนึ่งนี่เก็บไว้
หอมด้วย อะไรครับ
<laughs> แบบเดิมเนี่ยขนมเนี่ยอร่อยน่าดูนี่แหละ ขนมเค้กเหมือนกันเหมือนกัน เหมือนกัน เอากับข้าวมาชุดหนึ่งเอาข้าวมาสัก8 ลูก เป็นข้าวหอมมะลิแล้วก็มีโจ๊กเอาโจ๊กมาสัก3 กล่องนะ โจ๊ก3 แพ็ค โจ๊กกินลื่นๆคอนะเดี๋ยวแค่เอาน้ำร้อนใส่
อ่าจ้ะ
ครับ
โจ๊ก
หลวงพ่อใจบุญมากเลยอะ
จะสร้างความดีโยมเอ้ยนี่ขนมปังไข่
ฮะ อ่า มี
เอามาเลยวางเลย เอาข้าว
โอ้โห
มีโจ๊กมีข้าวเอาข้าวมาให้แป้ทุ่งนะ
ขอเจริญเจริญจะมาคุณพระคุณ อยู่มั่นเป็นยืน อย่าให้เจ็บให้จน โอ้โห
มี
มากมาย
ขนมปังมีเค้ก เล็กตาซอยเล็กตาซอยเอาเผื่ออีกไปอันนี้ก็ลังแล้วนะโอนตินให้ลังไปเลย
มากมายโอ้โห
เอาไปไม่เป็นไร เหลือดีกว่าขาดเอาไป
พอแล้วพอแล้วผมตีไม่ล้างแล้ว
พอแล้วพอแล้ว ถ้าเอาเงินให้จะเก็บไว้ใช้เองไหม
อะไรครับ
ถ้าเอาเงินให้เก็บไว้เองได้ไหม ถ้าเอาเงินให้เก็บไว้เองได้ไหม
ได้
ได้ จะเอาสักเท่าไหร่บาท
20 กว่า
ฮะ
20 กว่า
20
ครับ
แล้วเมื่อกี้ขอ100
อ่ะ
เมื่อกี้ขอ100ทำไมลดเหลือ20แล้ว
ครับ
เอาให้โยมไว้ใช้สัก สองตายาย
โอ้ยมันมากมายน
ให้เขาแบ่งขึ้น เลย
เหรอ
ะ
อาจารย์หลวงพ่อแบ่งให้เลย
อ๋อเดี๋ยวเขาจะดูแลกันเองใช่ไหม
ค่ะค่ะ
เอาไปคนละ5,000ให้โยม5,000ให้โยม
ตารวยได้ยินเปล่า
ผู้หญิง5,000
ตารวยได้ยินไหม
ครับ
คนละ5,000 บาทได้ยินไหม
อ่ะ
5,000
ครับ
เยอะไหม5,000
โอ้ยมากมาย
โอ้โห มาก เอาไป ให้5,000ใบละ100ใบนี้
คนไปแบ่งหลวงพ่อแบ่งให้เลยนะคะ
ใบละ1,000 4ใบใช่ไหม
ครับผมใบละ110 ใบครับ
ใบละ110ใบใบละ1,000 4 ใบเก็บ
5,000 นะครับ
ใส่ มีเสื้อด้วยนะ
ตารวยใส่เป้าไว้
ใส่กระเป๋าไว้
ครับครับ
เก็บดีๆนะ
ฟ้า
ไปแล้วนะพุทโธนะ
ครับ ครับ
พุทโธแล้วไปแล้ว
โอ้โหโอ้
เอาเดี๋ยวให้โยมยายไป
โอ้ยกันอย่างนี้อาจารย์ อย่างนี้จะเล่า
ฮะ
ว่าอาจารย์อย่างนี้จะละ
อะไรนะ
เขาดีใจหลวงพ่อ
ของพี่ลึกคือยังให้เงินใช้อีก
โอ้มีของมีเงินด้วย
ให้เยอะ
มีขนมปังปิ๊บด้วยนะที่เป็นเนี่ยนี่ก็อร่อย ไป
ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ ร่ำรวยร่ำรวยนะคะ
นี่ขนมปิ๊บ อย่างดีเลยก็ไว้ใส่ของได้
โอ้โห
นี่ก็ขนมปังอีกนี่
เดี๋ยวฉันรู้นะเราไปให้เองเขาแบ่งให้แล้ว
วิทยุ บอกโยมด้วยได้เปิดยังไงนะ
เขาชอบฟังเลยก็คือชอบฟังพระสวด
หลวงพ่อขอบคุณมากเลยนะคะ
เปิดประจำ
ไปแล้วดีแล้ว อย่าเรียกเขานะเดี๋ยวเปรี้ยงนะบอกไว้
โชคดีทุกคนค่ะ
อ้าวไปเดี๋ยวให้ยายหรือยังยาย ไป พง อ๋อ เดินไหวไหม
ไม่ไหว
เดินไหวไหม
ไม่ไหว
ไม่ไหว
เออ
ไม่เป็นไรเอาเงินให้ไป เดินไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอา
นะครับ ท่านคน
ให้เงินไว้ใช้ 5,000 นะเก็บไว้
กลับ
ใบละ1,000นะ5 ใบนะ เงินไว้ใช้ 5,000 นะ
กินผิวก็พื้น
เงิน 5,000 รู้ยัง ได้ยินไหม
ได้ยิน
ได้ยินนะ 5,000 นะ หัดพุทโธในลองพุทโธดูดิ พุทโธ
พุทโธ
นั่งพุทโธไปเรื่อยๆนะ จนกว่าหมดลมหายใจพุท
พุทโธ
ไปเรื่อยๆเหนื่อยก็พัก แล้วก็แผ่บุญให้พ่อแม่พุทโธ พุทโธก่อนนอนก็นอนพุทโธไปเลย นะดีกว่านั่งเฉยๆ นะพุทโธนะ จะได้มีบุญระลึกถึงพระพุทธเจ้าไว้พุทโธ มีที่พึ่งนะ ไปแล้วนะ
จ้ะ
จะมืดแล้วไปแล้ว อยู่สระบุรี
โอ้โห
เดี๋ยวต้องกลับสระบุรีแต่ยังต้องแวะอีกยัง เดี๋ยวแวะไปเรื่อยๆนะขนมอยู่นู้นเยอะเลยไปกินนะนี่โอนตินก็มาแล้วไป ไปเรียบร้อย ก็ สงสาร คือว่าเด็กกับคนแก่ที่ยัง ลำบากที่ช่วยเหลือตัวเองลำบากครับ กำลังวังชาสายตา 93 ถ้ายายนั้นอีกก็น่าจะ80กว่าแล้วหรือเกือบ90เหมือนกัน จะเริ่มเฉื่อยเริ่มชาเริ่มนิ่งนี่เป็นทุกคนนะ เร็วช้า นะแล้วแต่ โปรดไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็ยังต้อง ไปอีก นะ ก็ขอเจริญพรญาติโยม นะธรรมสัญจรก็ยังต้องเดินทางต่ออาจจะไลฟ์สดยังอีกนะขอเจริญพรเท่านี้ก่อน